ช้อนครับลูก ช้อน สวัสดีค่ะ ลูกค้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาแล้วจ้า วันนี้มาใช้แล้วใครรออยู่บ้างนะคะ ขอโทษทีนะคะที่ช้า นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราบอกโปรกันก่อน วันก่อนบอกผิดโปรโมชั่นของ Grab อะไม่ใช่วันเสาร์วันสุดท้าย วันนี้ค่ะวันสุดท้ายนะคะ โปรโมชั่นของ Grab วันนี้วันสุดท้ายจริงๆ 200 ลด 20 บาทนะคะ แล้วก็นะจ๊ะ โปรโมชั่นของ Grab อ่ะเขาเริ่มแล้ววันนี้อีกอันนึงสั่ง 150 ขึ้นไปใน Grab จะฟรีค่าส่งนะคะ ฟรีค่าส่ง 15 บาทนะของใน Grab นะคะของใน Grab หมดอายุวันไหนขอดูโพยแป๊บนึง โปรใน Grab Food นะคะ 150 บาท โปรโมชั่นลดค่าส่งไม่เกิน 15 บาท โปรโมชั่นวันนี้วันแรกค่ะ แล้วก็หมดวันที่ 27 มิถุนา64 นะคะ เกือบเดือนเลย อีก 3 อาทิตย์กว่าๆหรือเปล่า แล้วก็นะ แล้วเราทำวันนี้เราทำโปรให้แล้วของร้านเองเราทำโปรให้แล้วใน Grab Food และใน Line Man เราทำโปรให้แล้วแต่โปรเราเริ่มพรุ่งนี้นะคะ โปรเราเริ่มพรุ่งนี้ลูกค้า กดไลค์กดแชร์และปักหมุดไว้จะได้ไม่พลาดนะคะพรุ่งนี้ เราจะมาบอกโปร ของ Grab Food และ Line Man เพราะเราเริ่มพรุ่งนี้วันนี้ทำโปรโมชั่นให้เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะมาเริ่มกัน แต่วันนี้ของ Grab Food 200 ลด 20 บาทยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ โปรโมชั่นของอาทิตย์นี้นะ โปรเก่ายังอยู่วันนี้สุดท้าย 200 ลด 20 บาทของ Grab Food วันนี้คือวันสุดท้ายและพรุ่งนี้เราจะเริ่มโปรใหม่กันนะ ลูกค้าอย่าเพิ่งงงนะ แล้วก็ของ Grab Food อีกอย่างหนึ่ง150 ขึ้นไปฟรีค่าส่ง ไม่เกิน 15 บาท อันนั้นใช้ร่วมกับโปรโมชั่นได้ 200 ลด 20 บาทใช้ร่วมได้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีโปรใหม่กดติดตามไว้นะ แล้วก็ที่ร้านรับม33เราชนะค่ะ มาสแกนกันได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เงินอะไรเข้าอ่ะลูก วันนี้มีเงินอะไรเข้าอ๋อ เราชนะหรือเปล่าวันนี้เข้า1,000อ่ะใช่ไหม ของใครม33หรือเปล่า วันนี้ของใครเข้า1,000มาใช้นะคะ วันนี้ขอลูกค้ามาใช้แล้วตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่เที่ยงเลย เข้าปุ๊บใช้ปั๊บนะจ๊ะลูกค้าเราน่ารัก วันนี้ประเดิมร้านวันนี้ 11 โมงประเดิมร้านเลยเค้กแซลมอน ใครอยากทราบว่าหน้าตาเป็นยังไงเข้าไปดูหน้าเพจนะ คะ มีลูกค้าแปะไว้ให้แล้วแหละเช็คอินเพจไว้ให้ละแล้วก็ลูกค้าสำหรับที่ใครอยากจะรู้ว่าเค้กแซลมอนเป็นยังไงเข้าไปดูนะคะ แล้วก็นะ พี่นางอยู่ไหนคะ
กินนี่กลับบ้านครับ กินนี่เดี๋ยวเชิญข้างนอก
แล้วก็ ลูกค้าสามารถกดติดตาม ร้านอาหารญี่ปุ่นมาริจังได้ 4 ช่องทางหน้าเพจ Facebook และหน้า YouTube นะคะ แล้วก็หน้า IG และหน้า TikTok สำหรับลูกค้าหน้าเพจ Facebook เราปักหมุดของ YouTube ไว้ให้แล้วเข้าไปกดติดตาม เข้าไปกดกระดิ่งปิ๊งป่องกันได้เลยนะคะ แล้วก็นะวันนี้อาหารหน้าตักเรามีอะไร วันนี้อาหารเรามีแค่ 4 อย่าง แต่ 4 อย่างนี้ราคามากกว่า 6 อย่างวันนั้น <laughs> แต่ว่าเรามีโปรมาฝากนะ เรามีโปรมาฝาก ลูกค้าท่านใดที่ทราบว่าอาหารบนโต๊ะมีอะไรบ้างค่ะ ตอบมาหน่อยซิมีอะไรบ้างอาหารบนโต๊ะนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ทราบว่าร้านเรายังนั่งได้ปกติลูกค้าโทรมาถามเยอะมาก ทุกวันเลยว่าร้านนั่งได้ไหมร้านนั่งได้ตามปกตินะคะ 11 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ยังถึงแค่ 2 ทุ่มอยู่ ไม่มีพักเบรกช่วงกลางวันลูกค้ามายาวได้เลย 11 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ มาได้เลยนะคะ รบกวนขอความกรุณารีบมา เพราะร้านปิด 2 ทุ่มนะ มันยังไม่ใช่เวลาปกติขออนุญาตตามมาตรการขอปิดแค่ 2 ทุ่มค่ะ และลูกค้าใหม่ท่านใดที่ยังไม่ทราบ ร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์และปิดวันอาทิตย์นะคะ 11 โมงถึง 2 ทุ่มไม่พักเบรกมาได้เลยนะ โปรโมชั่นเราบอกไปแล้วก่อนหน้านั้น เดี๋ยวปิดไลฟ์เราจะบอกอีกทีหนึ่งว่าโปรโมชั่นเรามีอะไรบ้างณวันนี้ และพรุ่งนี้มีโปรใหม่ๆของ GrabFood และ LINE MAN กรุณากดติดตามค่ะจะได้ไม่พลาดนะจ๊ะ ขอ present อาหารแล้วนะ พูดเยอะแล้วอาหารฉันเย็นหมดแล้วนะจ๊ะนะ สำหรับลูกค้าท่านใดตอบมาบ้างหรือยัง ตอบมาหรือยังว่าอาหารบนโต๊ะมีอะไรวันนี้อาหารไฮโซ ราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่ จะนำมาโปรโมชั่นอาทิตย์นี้เราจะทำโปรโมชั่น2จานนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามันคืออะไร โอเค มาต่อกันเลย อุ๊ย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 มีเมนูอะไร เมนูอะไร เมื่อกี้เราจะเอาวากาเมะมากิเป็นอันแรกเปลี่ยน คุณยูจิเอามาล่อ วันนี้ ค่ะไหม ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ นี่คืออะไร ใครทราบ ในตระกูลไข่ ใครตอบถูก ใครตอบถูก ตระกูลไข่อีกละ ข้างในเป็นไส้อะไร ใครทราบ ตระกูลไข่ ทามังโงะอุนากิยากิจ้า ไข่หวานไส้ปลาไหลนั่นเอง นะข้างในปลาไหลอยู่ข้างในไข่หวาน สำหรับเมนูไข่หวานของเราก็จะมีอยู่ 4 อย่างนะเราโปรโมทไปหมดแล้วนะคะเรามีไข่หวานไส้ของเรามีกี่แบบเมื่อกี้บอกไปแล้วมีไข่หวานธรรมดาอ่ะบอกก่อนมีไข่หวานธรรมดา ไข่หวานชีส ไข่หวานเบคอน ไข่หวานปลาไหล เยอะแยะมากมายสำหรับไข่หวานเบคอน ไข่หวานปลาไหลและไข่หวานชีสลูกค้าสั่งถึงจะทำสดนะจ๊ะ นอกจากไข่หวานธรรมดาจะทำไว้ตั้งแต่เที่ยง เพราะว่าไม่ทัน เพราะว่าหลายชิ้นทำหลายชิ้นทำเยอะมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะมาเฉาะให้ดูขอโปรโมทเมนูอื่นๆก่อนนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อกี้เราจะโปรโมทเมนูนี้ตกกระจายกล้องหล่นนะ อ่ะ สีสันสวยงามน่ารับประทาน เมนูนี้คือวากาเมะมากิหรือข้าวม้วนไส้ยำสาหร่ายนั่นเองนะคะ ข้าวม้วนไส้ยำสาหร่ายนั่นเองนะจ๊ะ ใครอยากทานบ้าง เราเคยบอกกันไปแล้วว่าข้าวม้วนของเราไส้ตรงกลางลูกค้าสามารถเลือกเป็นอะไรก็ได้ลูกค้าอยากทานอะไรก็สั่งไปข้าวม้วนไส้อะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ลูกค้าจะชอบเลยสั่งตามที่ลูกค้าอยากทานเลยนะจ๊ะ สีเขียว healthy มากนะคะ อ่ะ เมนูนี้วางก่อนเอาเมนูใหม่ก่อนนะ ฮะ
เขย่าโต๊ะ
เขย่าโต๊ะ เขย่าโต๊ะหมายถึง
อย่าเขย่าโต๊ะ
อ๋ออย่าเขย่าโต๊ะค่ะ อ่ะ เมนูนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดโปรโมชั่นการลูกค้าฟังดีๆ ฟังดีๆนะ เดี๋ยวมันจะหกอีกไหมเนี่ย อ่ะ เมนูวันก่อนวันเสาร์ที่ผ่านมาใครทราบบ้างเมนูนี้เรา present ไปแล้วปลาชนิดนี้เรา present ไปแล้ว นะคะ นั่นคือปลาฮามาจินั่นเอง วันเสาร์ที่ผ่านมาเรา present ปลาฮามาจิย่างซอสเทริยากิใช่ไหม วันนี้เราเสนอปลาฮามาจิต้มซีอิ๊วค่ะนะคะ ปลาฮามาจิต้มซีอิ๊วค่ะ ลูกค้าเลือกได้นะ เอาจริง นี่คือส่วนเนื้อ นะ นี่คือส่วนเนื้อนะจ๊ะ ส่วนเนื้อเนื้อเขาแน่นมากเนื้อเขาแน่นมากแน่นแน่นนะจ๊ะเนื้อแน่น แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่ง โอเคค่ะ มีอีกส่วนหนึ่งส่วนนี้จะมองเห็นไหมเนี่ย ส่วนนี้คือคางของเขานั่นเอง คือตรงนี้คือช่วงคาง คือช่วงคางของปลาฮามาจิ เอาจริง ๆ ช่วงคางอ่ะ อร่อย เพราะตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนื้อมันนุ่ม เพราะดิฉันเองชอบกินช่วงคาง คางปลาฮามาจิอร่อยจริง นะ แล้วก็เราจะมาจัดโปรโมชั่นอะไร เดี๋ยวจะบอก หรือว่าจะให้บอกเลยขอหัวใจก่อน กดไลค์กดแชร์ให้ก่อน ขอหัวใจก่อน ขอกดไลค์กดหัวเราะมาก็ได้ค่ะ แล้วจะบอกโปรโมชั่นสำหรับปลาฮามาจิต้มซีอิ๊วนะจ๊ะ ปลาฮามาจิต้มซีอิ๊วนะ ลูกค้าสามารถสั่งเป็นเซตได้ มีข้าว มีซุป มีสลัด มีของเล่นอีก 2 อย่าง บวกเซตแค่ 50 บาทเองนะคะ ใครอยากทราบโปรโมชั่นของปลาฮามาจิแล้ว ขอหัวใจ ขอไลค์รัวๆจ้ะนะจ๊ะ อ่ะสำหรับลูกค้าหน้า YouTube นะคะ โปรโมชั่นของเรา จานเนี้ย วันนี้วันจันทร์ที่ 31 พฤษภาถึงวันเสาร์นี้ วันเสาร์วันอะไรวะ วันที่อะไรวะนับไปหน่อยสิ ถึงวันเสาร์นี้นะ ให้1อาทิตย์ อาทิตย์หน้าจะต่อโปรไหมไม่ทราบ แต่ภายในอาทิตย์เนี้ยรีบมานะคะ
วันที่ 5
วันที่5พี่มารีบอกแล้วว่าวันที่ 5 โปรโมชั่นปลาฮามาจิต้มซีอิ๊วของเรา โปรโมชั่น วันที่ 31 พฤษภาถึงวันเสาร์นี้วันที่ 5 มิถุนา64 เท่านั้นอ่ะฟังดีๆ จะบอกโปรลูกค้าหายหมดแล้วนะ จะบอกโปรแล้วนะ ใครมาตอบไม่ถูกไม่ได้โปรไม่รู้นะ อ่ะ ราคาของจานนี้ปลาฮามาจิ ราคาเต็ม 269 บาท ลดเหลือเท่าไหร่ดี ลดเหลือ 199 พอนะ ลดเหลือ 199 ไม่รวมเซ็ตนะคะ นี่คือปลาฮามาจิต้ม ซึ่งหลายคนที่เคยทานจะรู้ว่ามันแพงนะ เราก็เลยเอามาจัดโปรเพราะเราได้มาไม่แพงช่วงนี้ของเขาบางทีของบริษัทบางทีขายไม่ออกนะคะ ก็มาโปรโมชั่นเราก็เอามาโปรโมชั่นต่อให้ลูกค้าได้ทานของอร่อยในราคาที่เบาๆนะคะ อ่ะ269โปรโมชั่นตอนนี้ไม่รวมเซ็ต269 ราคา 199 บาท โปรโมชั่นวันนี้ 31 พฤษภาถึงวันเสาร์นี้ 5 มิถุนา64 พอละ บอกแค่นี้แหละ พอละ
มีโปรหน้าแก๊ปไหม
หน้าแก๊ปไม่มี
โปรหน้าร้าน
ฮะโปรหน้าร้านค่ะ นี่คือโปรหน้าร้าน โปรแก๊ปก็ส่วนของแก๊ป โปรแก๊ปจะลดรวมเลย200ลด20วันนี้วันสุดท้าย แล้วก็พรุ่งนี้จะมีโปรใหม่ ใครอยากทราบต้องตามนะคะ พรุ่งนี้จะมีโปรใหม่ มีแก๊ป มีไลน์แมน วันที่ 1 มิถุนาโปรโมชั่นใหม่แก๊ปฟู้ดและไลน์แมนกรุณาติดตามพรุ่งนี้จะมาบอก วันนี้ทำโปรโมชั่นให้เสร็จแล้วนะ เมนูต่อไป เมนูไฮโซอีกแล้ว เมนูไฮโซอีกแล้วนะคะ ใครทราบว่าเมนูนี้คืออะไรนะคะ เมนูนี้คือ แต่ว่ามันชุบแป้งลูกค้าไม่ทราบหรอกมันคืออะไรนะ หัวใจมาแล้วขอบคุณค่ะ เมนูนี้คือหอยเชลล์ชุบแป้งทอดนะคะ หอยเชลล์ชุบแป้งทอดหรือโฮตาเตะ fry นะ เมนูนี้คือโฮตาเตะ fry น้ำจิ้มโคตรไฮโซ อ่ะน้ำจิ้มมีเลมอนให้ด้วยไฮโซแค่ไหนเลมอนนะคะไม่ใช่มะนาว เลมอนมีน้ำจิ้ม2อย่าง3อย่างรวมเลมอนนะคะลูกค้าท่านใดที่อยากกินเป็นกับแกล้มกินเล่นๆได้หมดกินจริงก็ได้ได้หมดค่ะนะคะเดี๋ยวใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะขอความกรุณากดไลค์กดแชร์และทราบหรือเปล่าเราบอกโปรโมชั่นอะไรไปแล้วถ้ายังไม่ทราบรอจนจบไลฟ์นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะบอกโปรโมชั่นอีกหนึ่งรอบขอกินก่อนนะ พอละ บอกโปรโมชั่นไปหมดละ เดี๋ยวจะกินขอกินอะไรดี กินไข่หวานปลาไหลก่อนดีกว่าไข่หวานปลาไหลเป็นอะไรที่กินร้อนๆแล้วฟินมากนะคะ อ่ะ เอาชิ้นแบบ จะมองเห็นไหมเนี่ย นะ ไข่หวานปลาไหล ทามังโงอุนากิยากิจ้า ไข่หวานปลาไหลข้างในปลาไหลนะข้างในเป็นปลาไหล อ่ะให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ ให้ทายว่าไข่หวานปลาไหลราคาเท่าไหร่แต่จริงๆปลาไหลแพงไหมแพงนิดหน่อยแพงนิดหน่อยนะคะปลาไหลนะแต่เราเอามาขายราคาเท่าไหร่ให้ทายกันมา ฟินจริงๆถ้ากินร้อนๆแล้วฟันฟุ้งๆนะโอ้โหโคตรฟินอ่ะ โอ้ยตายละอ้าปากหน้าไหลอีกแล้วแม่จะไม่สวยอีกแล้วนะขอโทษเป็นอย่างสูงที่ทำให้น้ำลายไหลกันอีกแล้วนะจ๊ะ ปลาไหลเป็นชิ้นๆนะไม่ได้เป็นเศษนะ หอมปลาไหลแล้วก็หอมไข่หวานร้อนๆเอาจริงฟินมาก เอาออกมาให้ดูเลย ชิ้นเบ้งๆ ใครอยากทานมาค่ะ มาค่ะ เชิญกันที่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาริจังของเรานะจ๊ะใครอยากทานอะไรบอกได้หมดนะโทรมาสั่งก็ได้ 074230636 และ 0815952156 นะจ๊ะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินฟินไปคนเดียวใครอยากกินอาหารอร่อยๆเชิญที่ร้านนะจ๊ะ อยากกินเมนูนี้มาก ยกไปยกมายกไปยกมาอะไรวะ มาลิ พี่มารีบอกยกไปยกมายกไปยกมาอะไรวะ เมนูนี้คือโฮตาเตะ fry โฮตาเตะ fry จริงๆ ถ้ากินแบบไฮโซอ่ะ บีบเลมอนนิดเดียวลงไป นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว ใครเห็นบ้าง ย้อยไหมเห็นไหม เห็นย้อยไหม บีบแค่ตัวเดียวพอเดี๋ยวเผื่อคนอื่นจะกินอะไร นี่ตัวของแม่นะคะ ว้าย แต่ว่าแม่จะจิ้มน้ำจิ้มทงด้วยนะจ๊ะ หอยเชลล์ข้างในตัวใหญ่นะไม่ใช่ตัวเล็ก ดูขอบแป้งเลย ดูขอบแป้ง ขอบแป้งชุบไม่ได้หนาเลยดูตัวหอยตัวใหญ่นะ หอยเชลล์ชุบแป้งทอด โฮตาเตะ fry นะจ๊ะ ข้างในหอยตัวใหญ่มาก หอยเชลล์ตัวใหญ่ๆชุบแป้งทอดโคตรฟินอะแล้วกินร้อนๆอะโอ้โห อะไรในปาก นะ ลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับหัวใจนะจ๊ะ ตอนนี้เราขอโทษเป็นอย่างสูงที่ยั่วกัน ใครอยากทานอาหารอร่อยๆเชิญที่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาริจังได้เลยนะจ๊ะ นี่ให้ดูหอยเชลล์ว่าหอยเชลล์ตัวใหญ่ไม่ใช่ตัวเท่านิ้วก้อยนะไม่ใช่นะ หอยเชลล์ตัวใหญ่มาก ชุบแป้งทอดออกมาให้ดูแป้ง แป้งมันบางขนาดนั้น แป้งมันไม่ได้หนาเลยนะ ใครอยากกินอ้าปากงับ <laughs> อ่ะจิ้มสองน้ำจิ้มเลยแม่ น้ำจิ้มรัวๆไป สองน้ำจิ้มรัวๆไปโหมันผสมกันเลยน้ำจิ้มเนี่ย ขอคำเดียวได้ไหมจะอ้าปากใหญ่ไปไหนล่ะเนี่ยอุ้ย เด็กจะด่าไหมเนี่ย ตั้งเหรอลูกยั่วลูกค้าเหลือเกิน
ไม่เห็นน้ำข้างหลังนั่นน่ะ
วันก่อนฮามาจิอะ เราให้ดูไปแล้วว่าเนื้อข้างในว่าสีขาวนะ แต่วันนี้ ลูกป้อนน้ำ <laughs> แม่ติดคอไม่ลูกป้อนน้ำ
โอ้โหพี่ฟ้าพี่ฟ้า ก็นั่งรอ
พี่ฟ้าหรือเป็นต่อ พี่ฟ้าดูไลฟ์สดขณะทำงานนะ แม่ให้ 20 ลูก
นี่เขาบอก
แชร์ด้วยลูก
นั่งรออาหารอยู่ในรถ
สิริตา ฮะ
บอกว่านั่งรออาหารอยู่ในรถ
นั่งรออาหารอยู่ในรถอุ้ยขอบคุณมากค่ะ ลูกค้าขาขอบคุณนะคะชื่ออะไรเนี่ย น้องหมวยอ๋อชื่อคุณหมวยขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆที่อุดหนุนกันลูกค้าเราน่ารักบอกแล้วว่าลูกค้าร้านอาหารญี่ปุ่นมาริจังน่ารักทุกคนขอให้ทุกคนที่มาอุดหนุนเราในทุกๆวันและตลอดมาขอให้ทุกคนร่ำรวยขอให้ถูกหวยพรุ่งนี้พรุ่งนี้หวยออก ใครมีเลขเด็ดบ้างบอกมาหน้าไลฟ์ได้นะแม่ไม่มีเลขเด็ดเลยนะ ใครมีเลขเด็ดบ้างเนี่ยถ้าคอหวยนี่คุยกันยาวแล้วมั้งเนี่ยวันนี้ชั่วโมงก็ไม่จบนะ ใครมีเลขเด็ดบ้าง <laughs> แม่อยากถูกหวย <laughs> มีไอติมให้เด็กในรถไหมคะมีลูกเบาๆมานี่เดี๋ยวพี่ให้เด็กเอาไปให้เด็กนั่งกี่คนคะลูกอยู่ในรถกันกี่คนทั้งหมดบอกมาเดี๋ยวเอาไปให้เลย
คันไหน
น้องคุณหมวยคุณหมวย
คันไหน
คันรถคันไหนรถคันสีอะไรไปดูสิไปดูสิรถคันสีอะไร
ให้คอมเมนต์มาก่อนแน่แม่ ให้คอมเมนต์มาบอกก่อนแล้ว
นี่ไง นี่ไงลูกค้าคุณหมวยคะในรถนั่งอยู่กี่คนเดี๋ยวพี่ให้เด็กเอาไอศครีมไปแจกเด็กอุ้ย เป็นคนรักเด็กเป็นคนใจดีนะคะถ้าใครได้มาเจอตัวจริงแล้วหน้าตาไม่ได้โหดเหมือนในไลฟ์นะ2 คนค่ะแฟนลงไปแล้วเอาไป4 แก้วเลยลูก4 แก้ว ไอศครีม4 แก้วรถแฟนลงไปแล้ว
เอาเขามาเอาหรือเปล่า
แฟนลงไปแล้วเดี๋ยวลงมาเอาเองเหรอจ๊ะลงมาเอาเองเหรอจ๊ะน้องหมวย เอามาเลยลูก4 แก้วดิฉันเป็นคนใจดีถ้าลูกค้าท่านใดที่เคยมาจะรู้นะแต่ว่าหน้าไลฟ์บางไลฟ์อ่ะหน้าโหดมากยังย้อนกลับไปดูตัวเองว่าหน้าโหดไปไหนวะอ่ะพี่มาริยั่วแล้วค่ะพี่มาริยั่วแล้ววากาเมะมากิหน้าจอนี้ด้วยค่ะลูกขาวากาเมะมากินะคะสาหร่ายเขียวๆสวยๆ โอ้ยมันยั่วแม่แม่ก็อยากกินเนาะ
เขามาเอาเอง
อ่ะไปเดินไปดูรถคันไหนไปลูกไปบ๊าเดินไปดูรถคันไหนไปไอศครีมแจกแล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ป้าแก้วหนึ่งนะ ลูกค้าท่านใดอ่ะที่มากินร้านอาหารญี่ปุ่นของเรา โอ้ขอบคุณมากคุณหมวยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณที่การันตีให้พี่ขอบคุณมากๆเลยนะจ๊ะ ทุกไลฟ์บางทีลูกค้าจะเข้ามา confirm และคอมเมนต์และการันตีให้เราว่า ดีหรือไม่ดียังไงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคือลูกค้าเราน่ารักมากๆน่ารักในทุกๆอย่างโชคดีมากที่เจอลูกค้าดีๆทั้งนั้นเลยลูกค้าเราน่ารักจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราจะบอกเมนูนี้ เมื่อกี้เราบอกว่า จานนี้คือคางฮามาจิใช่ไหมคางปลาฮามาจิเดี๋ยวย้อยเดี๋ยวย้อยเดี๋ยวย้อย
ดูทอดอย่างเดียวเลย
แต่ส่วนที่อร่อยที่สุดอะของปลาฮามาจิอะเอาจริงๆคือตรงนี้นะส่วนตัวชอบตรงนี้อะเนี่ย ใครอยากรู้ว่ามันอร่อยยังไงมากินเองไม่บอกหรอก นะ เนื้อเขาจะขาวละมุนมากเนี่ย ขาวละมุนจริงๆอ่ะ หน้าเพจและหน้า YouTube นะคะ อ่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่เพิ่งเข้ามานะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอยู่กันจนจบไลฟ์นะแต่ว่าเมื่อกี้แม่ขอหวยไปแล้วใครมีเลขเด็ดบอกมั่งเด้อ นะเนี่ยปลาฮามาจิตรงเนี้ยจะอร่อยสุดแม่ชอบตรงนี้ที่สุดเลยนะ จุ่มน้ำหน่อย ขอโทษที่กินยั่วนะจ๊ะ มันนุ่มมากมันนุ่มนุ่มจริง นุ่มมาก เลอะไปแล้วถ้วยนี้ วันนี้กี่นาทีแล้วพี่มาริขา24เวลาผ่านล่วงเลยมาเกือบถึงครึ่งชั่วโมงอีกแล้ว เราจะได้ลากันไปอีกแล้วนะจ๊ะพี่มาริก็ยั่วอีกแล้วจ้า
ดูหน้าขาวจัง
ให้พี่มาริยั่วเสร็จก่อนหน้า YouTube หน้า YouTube ไข่หวานปลาไหลค่ะไข่หวานปลาไหลนะจ๊ะ อ่ะ ลูกค้าท่านใดที่เคยมาทานร้านของเรา เป็นเวลากว่าปีนี้เข้าปีที่20แล้วนะ ปีนี้เข้าปีที่20แล้ว และ20 ปีที่ผ่านมา เวลาลูกค้าทานอาหารเสร็จเราจะมีของหวานแถมเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆเป็นของหวานให้ลูกค้าได้ติดตาติดใจติดใจกันในทุกๆเรื่องเราจะแจกไอศครีมลูกค้าทุกโต๊ะนะคะและก็ทุกคนใครขอเบิ้ล ได้หมดใครที่เคยได้แสดงตัวด้วยนะ ไอศครีมเนี่ยแถมทุกวันทุกคนตลอด20 ปีที่ผ่านมาแถมทุกวันเลย วันไหนที่ไม่มีไอศครีมจะเป็นลูกอม ลูกอมจ้ะลูกอมจ้ะ
มองเห็นไหม
ได้รับไอติมแล้วค่ะเด็กๆดีใจเลยค่ะขอบคุณค่ะถ่ายรูปโชว์หน่อยลูกถ่ายรูปโชว์หน่อยค่ะ ถ่ายรูปมาให้หน่อยขอดูหน้าเด็กๆตอนฟินหน่อยค่ะ นะคะเดี๋ยวป้าก็จะกินแล้วเนี่ยเดี๋ยวป้าก็จะกินนะคะป้าขอกิน ข้าวอีก2 คำ 3 คำนะแล้วก็จะกินไอศครีมนะจ๊ะลูกค้าท่านใดที่เป็นลูกค้าประจำของ marichan จะทราบว่าไอศครีม marichan อร่อยมาก ลูกค้าเด็กบางคนบอกว่าอร่อยกว่าอาหารอีกนะเด็กชอบไอติม <laughs> เด็กพูดความจริง <laughs> ตั้ง สำหรับไลฟ์นี้นะคะลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูไม่ทัน ลูกค้าสามารถชมย้อนหลังได้ที่หน้าเพจ Facebook และหน้า YouTube หน้า YouTube ของเราปักหมุดไว้ให้แล้วหน้าเพจเรียบร้อยนะจ๊ะแล้วก็ลูกค้าสามารถติดตามได้ใน IG และใน TikTok นะ IG กับ TikTok นี่จะใส่รูปยั่วน้ำลายไว้ให้เยอะแยะเลยนะคะกรุณาเข้าไปกดติดตามและกดไลค์กดรักให้ด้วยนะ วันนี้เราบอกโปรโมชั่นอีกรอบนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปละ วันนี้ GrabFood 200 ลด 20 วันนี้วันสุดท้ายจริงๆ แล้วก็สำหรับโปรโมชั่นใหม่พรุ่งนี้ GrabFood และ LINE MAN จะมีโปรโมชั่นใหม่กรุณาติดตามนะคะม33ใช้ได้เราชนะใช้ได้กรุณามาใช้ที่ร้านนะจ๊ะ ใน GrabFood ใน LINE MAN ไม่ร่วมนะ มาใช้ที่ร้านนะเราชนะนะ และม33ใช้ได้สแกนได้หมดเลยสำหรับวันนี้ ลาไปด้วยอะไรดี เอาวันนี้ดีกว่ายังไม่ได้โดนเฉาะนะ ยังไม่โดนเฉาะที่เหลือคนอื่นก็เฉาะกันหมดแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราลาไปด้วยปลาฮามาจิจานนี้นะ สักครู่สักครู่โอ้ยใครอยากทาน เชิญได้ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาริจัง ปลาต้มซีอิ๊วบ้านเราอร่อยจริง ๆ ไม่อร่อยให้ตบตบทิ้งท้ายนะคะ วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ